สวัสดีเพื่อนๆ SPECPHONE TV ทุกคนนะคะไม่ต้องคิดในใจนะว่าแบบพี่แอมเล่นเยอะขนาดนี้เดี๋ยวก็กล้องก็พังพอดีอะไรอย่างงี้ไม่พังนะคือแอมมาเล่นมาประมาณแบบ 48,300 รอบแล้วสำหรับตัวกล้องของ Vivo V15 Pro ที่เป็นกล้องหน้าที่เป็น Pop up ขึ้นลงนะคะ รู้สึกว่า feeling ที่มันใช้งานจริงๆ คือมันแข็งแรงทนทานมากเลยนะเอาจริงๆ คือดูจากตรงนี้ถ้าเกิดว่าดูที่มุมกล้องตรงนี้นะคะ เราจะเห็นเลยว่าตัวกล้องมันฟิตพอดีกับตัวช่องพอดี เท่านั้นยังไม่พอนะ เวลาที่แอมแบบเปิดตัวกล้องขึ้นมาใช่ไหมคะ เราก็จะเห็นเลยว่าตรงบริเวณตรงขอบของตัวกล้องอ่ะ คือมันไม่มีช่องว่างที่จะให้ฝุ่นให้อะไรแบบลงไปได้ง่ายๆอ่ะ ถ้าเกิดว่ามันมีช่องสักนิดนึงที่พอให้กล้องมันขยับได้ตรงนี้ใช่ไหมแอมเชื่อว่าแน่นอนมันจะต้องมีอะไรลงไปแล้วติดแล้วทำให้กล้องเสียหายแน่นอนนะคะ แต่ว่าตรงนี้คือกล้องเขาขยับไม่ได้แล้วพอดีกับช่องมากๆ แล้วก็แข็งแรงทนทานตัวกล้องมันไม่ได้บาง แล้วก็แบบดูบอบบางดูเหมือนจะหักอ่ะมันไม่ใช่นะมันค่อนข้างหนาแล้วก็แข็งแรงนะคะ แล้วก็กลไกเวลาขึ้นลงอ่ะคือทำได้รวดเร็วว่องไวมากแอมให้ดูเพราะว่าอันนี้แอมมองว่ามันเป็นจุดเด่นของเครื่องนี้เลยนะ เพื่อนๆอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันอาจจะช้าเวลาที่เราเปิดกล้องใช้งานอาจจะไม่สะดวกนะคะ แต่พอเมื่อไหร่ที่เราสลับเข้ากล้องหน้าปุ๊บกล้องเด้งขึ้นมาทันทีเลย เมื่อไหร่ที่เราจะสแกนใบหน้าปุ๊บกล้องก็จะเด้งขึ้นมาทันทีเห็นไหมแล้วก็สแกนปุ๊บติดปั๊บ หลายๆคนอาจจะคิดว่ามันอาจจะทำให้การสแกนใบหน้าของ Vivo V15 Pro มันยากขึ้น แต่ส่วนตัวของแอมคิดว่ามันไม่ได้ยากเลย มันเหมือนเดิมเป๊ะๆกับตอนที่เราใช้กล้องข้างหน้าตรงนี้ในการสแกนนะคะ ก็เนี่ยเห็นไหมกดปุ๊บติดปั๊บสแกนได้ทันทีนะคะ รวดเร็วว่องไวมากๆ อันนี้เป็นส่วนแรก แต่ว่ายังมีหลายๆข้อที่รู้สึกว่าในเครื่องนี้นะคะ เปลี่ยนไปอีกเยอะ จะมีอะไรบ้างมารีวิวพร้อมๆกันเลยดีกว่า อย่างแรกนะคะที่ในส่วนของการดีไซน์นั่นเอง ดีไซน์ของเครื่องนี้สีนี้เป็นสีที่แอมไม่เคยเห็นใน vivo มาก่อนเลยนะคะ แอมมองว่าสีนี้เป็นสีที่ค่อนข้างสวยมากสำหรับ vivo V15 Pro นะคะ ตัวนี้เป็นสีออกสีน้ำเงิน ซึ่งตรงกลางกับสีตรงขอบด้านข้างเนี่ยจะมีการไล่เฉดที่ไม่เหมือนกัน ขอบด้านข้างโดยรอบบริเวณด้านบนเนี่ยตรงนี้จะเป็นสีน้ำเงินเข้มนะคะ จะทิ้งไว้บริเวณตรงกลางให้ออกสีฟ้าอ่อนๆ สีฟ้าน้ำทะเล ซึ่งแอมมองว่าเป็นดีไซน์ที่สวยงามมาก ตัวนี้มาพร้อมกับงานประกอบที่ค่อนข้างแข็งแล้วก็แน่นมากๆ ปกตินะคะ เครื่องของ vivo เนี่ยหลายๆรุ่นเราก็จะเห็นว่ามาพร้อมกับความแบบเครื่องบางบอบบางนะคะ ดูแบบมันเป็นดีไซน์ที่ค่อนข้าง slim แต่ว่าเครื่องนี้จะหนากว่าในรุ่นอื่นๆนิดนึงนะคะ ในความรู้สึกส่วนตัวแอมคิดว่าเครื่องนี้มีน้ำหนักเวลาถืออยู่ในมือเวลาใช้งานนะคะ จะไม่เบาเหมือนกับรุ่นอื่นๆ แต่ว่าในเรื่องของการใช้งานถามว่าหนักมากไหมมันไม่ได้หนักมากนะ แต่ว่ามันให้ความรู้สึกที่แบบค่อนข้างแน่นแน่นมากๆสำหรับเครื่องนี้นะคะ แล้วก็เป็นเครื่องที่ให้แบตเตอรี่มาเยอะพอสมควรด้วยเนาะ ส่วนดีไซน์ด้านบนเนี่ยก็คือเป็นที่ใส่กล้องที่เป็นกล้อง pop-up นั่นเองนะคะ แล้วก็หูฟังเนี่ยถูกยกมาไว้ด้านบนนะคะ ด้านล่างเป็นพอร์ตการใช้งานนะคะ เป็นพอร์ตแบบ micro USB หลายๆคนเนี่ยแอบคอมเมนต์เข้ามาหาแอมว่าแบบอุ้ยเสียดายนะที่มันเป็นพอร์ต micro USB แอมว่า มันมีหลาย ๆ อย่างส่วนอื่นที่เข้ามาเติมเต็มนะคะ ตรงนี้ถูกตัดออกไปก็น่าจะไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของการใช้งานมากเท่าไหร่นักนะคะ ในสำหรับส่วนตัวของแอมเองนะ แล้วก็ข้างล่างนี้เป็นช่องใส่ซิมนะคะ มีช่องที่เป็นช่องลำโพงอยู่ด้านล่างเช่นเดียวกันนะคะ ด้านข้างตรงนี้เป็นปุ่ม power กับปุ่มเพิ่มลดเสียง ส่วนด้านข้างตรงนี้นะคะ อาจจะไม่เคยเห็นตรงนี้เอาไว้เรียกน้องโจวี่นะคะ กด 2 ทีเรียกโจวี่ กด 1 ทีเรียก Google Assistant ขึ้นมานะคะ ส่วนกล้องหลังก็คือจัดหนักจัดเต็มไปเลยสำหรับในรุ่นนี้นะคะ มาพร้อมกับกล้องนะคะที่มีความละเอียด 48 ล้านพิกเซลนะคะ แล้วก็กล้องตัวที่เหลือนะคะจะมาพร้อมกับความละเอียด 8 ล้านพิกเซลกับ 5 ล้านพิกเซลนั่นเอง ทีนี้เดี๋ยวแอมขอลองใช้งานให้เพื่อนๆได้ดูไปพร้อม ๆ กันก่อนว่าตัวเครื่องเนี่ยเวลา feeling ตอนใช้งานเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปลองเล่นกล้องพร้อมๆกัน เพราะว่ากล้องของเครื่องนี้เป็นจุดเด่นมากๆ ที่สำคัญสเปคก็เป็นจุดเด่นเช่นเดียวกัน เพราะว่าเป็น CPU ที่ก่อนหน้านี้แอมไม่ค่อยได้จับเท่าไหร่นะคะ ไม่เคยได้จับเลยสำหรับตัว CPU Snapdragon 675 นั่นเอง ไปลองใช้งานกันสำหรับเครื่องนี้ การใช้งานตัวเครื่องนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าเราไม่ได้จับโทรศัพท์มือถือที่เป็น pop-up บ่อยๆนะคะ ซึ่งพอมันเป็นกล้อง pop-up เสร็จแล้วอะสิ่งที่มันจะได้มาก็คือหน้าจอที่แบบว่าค่อนข้างเต็มตาเต็มจอมากๆ เนื่องจากว่าตัวกล้องมันถูกยกออกไปไว้ที่อื่นแล้วถูกไหมคะ ฉะนั้นใครที่เคยบ่นว่าแบบเฮ้ยไม่ชอบโทรศัพท์ที่เป็นดีไซน์ที่มันมี notch display เนี่ย อันนี้แอมคิดว่าน่าจะชอบสำหรับเครื่องที่มีการออกแบบเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเขาออกแบบหน้าจอออกมาได้ค่อนข้างที่จะสมดุลมาก คือถ้าดูจากขอบบนขอบล่างนะคะ ก็คือโค้งลงตัวพอดีไม่ได้มีแบบส่วนเว้าส่วนเกิน คือใช้หน้าจอได้แบบเต็มที่มากๆนะคะ เป็นจอ 6.3 นิ้วแบบ Ultra Full View Display นะคะ แล้วก็ความละเอียดเนี่ยเป็นแบบ Full HD Plus นั่นเองเนาะ พื้นที่โดยรวมก็คือแทบจะสุดขอบตัวเครื่องอยู่แล้วนะคะ ก็คือเป็นพื้นที่หน้าจอซะเป็นส่วนใหญ่เลยนะคะ ก็เลยทำให้ขนาดตัวเครื่องเนี่ยมันไม่ได้ใหญ่โตตามขนาดหน้าจอไปด้วยเนาะ ส่วนลำโพงที่อยู่บริเวณด้านบนเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นเลยว่าเขาถูกซ่อนไว้ด้านบนคือบีบเขาไว้ด้านบนให้มันแบบเล็กมากๆ เพื่อให้พื้นที่หน้าจอเนี่ยมันเยอะที่สุดนั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาลองใช้งานเริ่มจากแอปพลิเคชันที่เป็นโซเชียลมีเดียนะคะ อย่างเช่นแอปพลิเคชันที่เป็น Facebook เนาะ เราจะเห็นเลยว่าเราได้พื้นที่หน้าจอมาเยอะมากๆนะคะ รับรองว่าทีนี้เราถ่ายคอนเทนต์กันแบบมันๆเพลินๆ โดยเฉพาะที่เป็นคอนเทนต์แนวตั้งนะคะ ไม่ต้องมี notch ไม่มีอะไรมาบังอีกแล้วนะคะ ก็ดูกันแบบเพลินๆไปเลยเนี่ย อย่างเช่นรูปแนวตั้งแบบนี้ถูกไหม ก็แบบเต็มจอแน่นจอมากๆนะคะ ใช้งานได้โอเคมากๆในเรื่องของการเล่นโซเชียลมีเดียอีกอย่างหนึ่งที่คิดว่าน่าจะชอบนะคะ ก็คือปกติแอมจะปรับตัวอักษรให้ดูใช่ไหมคะว่าปรับแล้วไซส์ใหญ่สุดอยู่ที่ประมาณไหนนะคะ ตัวนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ปรับตัวอักษรและแอมคิดว่าถ้าใครที่ชอบใช้ตัวอักษรตัวใหญ่ๆอ่ะก็น่าจะถูกใจนะคะ เพราะว่าปรับแล้วค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียว นอกจากเรื่องตัวอักษรหน้าจอที่ใหญ่หน้าจอที่คมชัดแล้วก็สวยงามแล้วนะคะ เครื่องนี้เนี่ยยังมาพร้อมกับลำโพงที่มีเสียงดังแบบดังมาก แล้วก็เป็นจอแบบ Full HD Plus ด้วยนะคะ ฉะนั้นถ้าใครที่แบบว่าดูคอนเทนต์ผ่านทาง YouTube เป็นประจำอยู่แล้วนะคะ แอมคิดว่า การใช้งานตัวเครื่องที่เอามาแบบดูหนังฟังเพลง ตัวนี้น่าจะเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ตอบโจทย์ในเรื่องของการใช้งานได้ดีนะคะ เพราะว่าดูแล้วแบบเฮ้ยเพลินมากนะคะ ไม่มีอะไรมากั้นบริเวณหน้าจอ แล้วก็เสียงที่ออกมาจากตัวเครื่องโอเคเลยทีเดียวสำหรับตัวนี้ มาดูที่กล้องกันบ้างดีกว่านะคะ กล้องตัวนี้นอกจาก pop-up เด้งขึ้นเด้งลงแล้วนะคะ ยังมาพร้อมกับกล้องที่มีความละเอียดสูงมากๆทั้งกล้องหน้า แล้วก็กล้องหลังคือกล้องหน้าความละเอียด 32 ล้านพิกเซล คือจัดหนักจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะคะ ไฟล์ภาพนี่ใหญ่ระเบิดระเบ้อมากนะคะสำหรับตัวไฟล์นะคะ จริงๆแล้ว Vivo บอกว่ากล้องหน้าของ Vivo V15 Pro นะคะ ถ่ายให้เต็มประสิทธิภาพ ใช้ประสิทธิภาพของ AI ได้ดีและสวยที่สุด คือความละเอียดอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซล 8 ล้านพิกเซลทำยังไง จริงๆ ตัวนี้มันเป็นแบบ quad pixel quad ก็คือ 4 ใช่ไหม 32 ล้านพิกเซล ถ้าเกิดว่าเราไม่เปิดโหมดที่เป็น 32 ล้านพิกเซล ก็คือเข้าไปที่ตั้งค่าตรงเนี้ย ถ้าเราไม่เปิดเนี่ย เขาจะถ่ายรูปจากกล้องหน้าของตัวนี้ด้วยความละเอียด 8 ล้านพิกเซล คือเอา 4 ไปหารนะคะ เป็นการรวมพิกเซลอีกทีหนึ่ง อันนี้คือการใช้งานที่เต็มประสิทธิภาพที่สุด ซึ่งโดยส่วนตัวแล้วถามว่าถ่ายออกมาแล้วเป็นไง คือแอมคิดว่าถ่ายออกมาแล้วสวย ขนาดไฟล์ภาพโอเค แล้วก็ AI จัดการทุกอย่างให้เรียบร้อย เป็นขนาดที่พอเหมาะมากๆสำหรับการเอาลงโซเชียลมีเดียนะคะ แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เพื่อนๆบอกว่าอยากใช้งานแบบถ่ายรูปออกมาแล้วจากกล้องหน้าปุ๊บ จะเอารูปอันนี้ไปแต่งต่อเข้า Photoshop นู่นนั่นนี่อยากได้ที่ไฟล์ที่มีขนาดใหญ่ๆนะคะ ก็กดเข้าไปที่ตั้งค่าแล้วก็กดปึกเปิดไปเลย 32 ล้านพิกเซลนะคะ ตัวนี้ไฟล์ก็จะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้น ซึ่งถ้าใครที่เป็นคนที่เซลฟี่ประมาณ 20 รูปแล้วได้ 2 รูปแบบแอมนะคะ แล้วถ่ายด้วยความละเอียด 32 ล้านพิกเซลเนี่ย ไฟล์มันจะใหญ่มาก ฉะนั้นนะคะ ก็เตือนไว้ก่อนว่าใช้งานไปแล้วเนี่ย หน่วยความจำที่ให้มา 128 กิกะไบต์นะคะ การถ่ายรูปเซลฟี่ 80 รูปได้ 2 รูปเนี่ย ยังไงก็ทำให้เครื่องความจำเต็มได้อยู่ดีนะคะ ฉะนั้นขนาดที่เหมาะสมแล้วก็ใช้ AI ได้เต็มประสิทธิภาพ เราก็กดใช้งานแบบปิด 32 ล้านพิกเซลไปก็ได้ อันนี้แอมเชื่อว่ายังไงก็ถ่ายรูปออกมาสวยอยู่แล้วนะคะ แล้วก็โหมดการใช้งานอื่นๆในกล้องหน้า เดี๋ยวเราเรียนรู้ไปพร้อมๆกัน HDR แนะนำปกติว่าให้เปิดนะคะ เวลาถ่ายรูปแอมเชื่อว่ามันถ่ายแล้วมันสวยขึ้นอ่ะ อันนี้เป็นการถ่ายแบบมีเอฟเฟกต์ในเรื่องของแสงนะคะ ก็คือกดไปที่รูปคนแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นการถ่ายรูปปกติก่อนนะ ยังไม่ใช่โหมด Beauty นะคะ ก็จะเป็นการปรับแสงต่างๆ ได้รวมทั้งทำให้ด้านหลังเนี่ยมันเป็นหน้าชัดหลังเบลอด้วยนะคะ เราก็เลือกรูปแบบของแสงได้ว่าเราอยากได้แสงแบบเป็นแสงแบบไหนนะคะ ก็มีหลากหลายรูปแบบแสงให้เราเลือกใช้งานนะคะสำหรับในโหมดนี้นะคะ ก็ถือว่ามันเป็นอะไรที่มันหลากหลายขึ้น ส่วน Live Focus เนี่ยเป็นการถ่ายภาพที่แบบว่าพอเรากดดูภาพแล้วอะภาพที่มันเป็นภาพนิ่งอยู่มันก็จะมีการขยับนิดๆหน่อยๆ อันนี้ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะคะ ทีนี้มาดูที่โหมดที่เป็น AI Beauty กันบ้างดีกว่า AI Beauty กล้องหน้าตัวนี้นะคะ ก็คืออย่างที่แอมบอกไปว่าแอมปิดเอาไว้นะคะ 32 ล้านพิกเซล แล้วก็โหมด Beauty คือ โอ้ยหลากหลายจัดเต็มมากๆนะคะ อันนี้มันเป็นการปรับโหมด Beauty แบบปรับได้สูงสุดอยู่ที่ 100 ระดับใช่ไหมคะ แต่ว่าเราปิดไว้ก่อนเพราะว่าแอมคิดว่าตัวกล้องตัวนี้จริงๆ ยังไม่ปรับอะไรก็สวยอยู่แล้ว ทีนี้ถ้าใครที่อยากจะลงลึกไปที่ส่วนต่างๆของร่างกายก่อนหน้านี้มันไม่ได้เยอะขนาดนี้นะ แต่ตอนนี้คือมันเยอะมากๆนะคะ เราสามารถปรับขนาดของปากได้ เดี๋ยวนี้ใครเขาชอบปากแบบใหญ่ๆสายฝอฝรั่งฝรั่งอะไรแบบนี้ใช่ไหมปรับจมูก คือจมูกนี่มีปรับทุกทรงเลยนะ เอาจริงๆไม่ต้องศัลยกรรมก็ได้ตอนนี้ เรามาปรับกันก็ได้ เดี๋ยวแอมจะปรับนะ วันนี้อยากได้ทรงนี้ พรุ่งนี้อยากได้ทรงนู้นนะคะ แล้วก็มาปรับกันนะคะ ปรับดวงตาปรับ คือปรับได้ทุกอย่างอะปรับโครงปรับคางรูปหน้าปรับได้หมดนะคะ เอาให้สวยแบบจัดหนักจัดเต็มเลยทีเดียวนะคะ นี่อันนี้ก็คือเป็นส่วนของกล้องหน้านั่นเองที่ให้มาสำหรับตัวเครื่อง Vivo นะคะอ่ะนอกจากโหมดต่างๆที่ให้มาแล้วเนี่ยมันก็จะมีพวกฟิลเตอร์ต่างๆ นิดๆหน่อยๆนะคะที่ให้เราสามารถมาเลือกใช้งานได้แต่ส่วนตัวแอมไม่ค่อยใช้หรอกแต่แอมก็คิดว่าฟิลเตอร์เขามันออกโทนน่ารักน่ารักดีนะคะเผื่อใครได้ใช้แต่ว่าปกติแอมมันจะใช้กล้องหลักแล้วก็กล้อง beauty เป็นซะส่วนใหญ่นะคะ พวกโหมดพวกนี้จะไม่ค่อยได้ใช้ AR sticker นะคะ อันนี้ก็จะมีแบบพวกสติกเกอร์ต่างๆ ให้เราสามารถเซลฟี่แล้วก็เซลฟี่มันจะแบลหน้าเรามันจะแบลกว่าปกตินะคะ ก็มาเลือกใช้งานกันได้เลยว่าชอบสติกเกอร์แบบไหนอยากได้รูปแบบไหนนะคะ ก็คือปรับเปลี่ยนได้ตามใจชอบเลยนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือมันเป็นแมวไปถึง <laughs> ข้างหลังเลยตลกอะ่ะ <laughs> ดูว่าตากล้องเราหน้าหลบนะคะ มาดูวิดีโอกันบ้างดีกว่า วิดีโอกล้องหน้าตัวนี้ก็เด็ดเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่ากล้องหน้าเนี่ยปกติเนี่ยที่ยังไม่ได้เปิด beauty อ่ะก็คือสวยอยู่แล้วนะ กล้องของเขานะคะทำวิดีโอออกมาได้ดี โทนผิวค่อนข้างดีนะคะผมชอบ แล้วก็เปิด beauty ได้ด้วยจ้า นี่วิดีโอ Fake Beauty นะคะ ปรับความผอมได้อีกค่ะ เอาสิ คือก่อนหน้านี้แค่ beauty ที่ปรับโครงหน้าแอมก็รู้สึกว่าแบบ เนาะ เออดีจังเลยอะทำได้ขนาดนี้นะคะ แต่ว่าตอนนี้คือก็ตัวก็ผอมด้วยไปเลยนะคะ ก็สามารถปรับความผอมของไซส์ตัว ปรับขนาดของไหล่ได้ ปรับเอวให้มัน LS อุ้ยอันนี้น่าลองมากเลย เดี๋ยวขอลองหน่อยนะ มันบอกว่ามันจะต้อง detect ตัวก่อนนะคะ ก็คือแบบใครที่แบบว่าไลฟ์อะไรเงี้ยใช้กล้องไลฟ์ใช้กล้องถ่ายวิดีโอ ปรับต้นขา ปรับความสูงของขาได้ ปรับขนาดขาได้ ปรับสะโพกได้ด้วยนะคะ โอ้มันจะเต็มอะไรขนาดนั้นนะคะ ก็คือปรับได้ทุกส่วนเลย อันนี้เป็นวิดีโอด้วย ต่อไปใครบอกว่าเฮ้ยถ่ายวิดีโอมาให้ดูดีจะได้ดูว่าตัวจริงผอมหรือเปล่า ไม่ใช่อีกต่อไปแล้วนะคะ เพราะว่าอันนี้คือปรับได้หมดเลยในกล้อง vivo นั่นเองนะคะ ส่วนความละเอียดของกล้องวิดีโอเนี่ย กล้องหน้าความละเอียดสูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ 1080p นั่นเองค่ะ กล้องหลังนะคะ กล้องหลังความละเอียดอย่างที่บอกไปก็คือ 48 ล้านพิกเซลนะคะ เป็นแบบ Quad Pixel ก็คือถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่เปิด 48 ล้าน อันนี้เหมือนกล้องหน้าเลยนะ ก็คือ 4 เหลือ 1 เอา 4 หารก็เหลือ 12 ล้านพิกเซลนะคะ อันนี้เป็นความละเอียดที่ใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพมากที่สุดนะคะ AI ทำงานได้ดีที่สุด แล้วก็มีเลนส์เป็นเลนส์มุมกว้าง 8 ล้านพิกเซลนะคะ อีกเลนส์อีกตัวหนึ่งจะเป็น 5 ล้านพิกเซลนะคะ จริงๆ โหมดการใช้งานบริเวณหน้าจอของกล้องหลังเนี่ยเหมือนกับกล้องหน้าเลยมีอย่างเดียวที่เพิ่มเข้ามาให้เราเห็นกันนะคะ ก็คือไม่สิมี 2 อย่างคือเราสามารถเลือกเป็นมุมวายได้เห็นไหมพอแอมกดมุมวายปุ๊บได้ภาพมุมกว้างขึ้นมากว่าเดิมทันทีเลยนะคะนะกดเปิดกดปิดได้ทันที แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการเลือกจุดโฟกัสได้นะคะว่าอยากได้แบบวัตถุที่เป็นภาพหน้าชัดหลังเบลอแบบไหนอยู่ที่ระยะ f ประมาณเท่าไหร่ แล้วก็ AI ก็จะทำงานร่วมกันไปด้วยนะคะสำหรับตรงนี้เนาะก็ถือว่าทำให้การถ่ายรูปมันถ่ายได้ง่ายมากขึ้นนะคะ อันนี้เป็นโดยรวมของตัวกล้องหลังที่เป็นกล้องปกตินะคะ ที่เราจะได้ใช้งานกัน ทีนี้กล้อง AI Beauty เนี่ยก็คือโหมดบริเวณหน้าจอเนี่ยมันก็คล้ายกับตัวกล้องเมื่อกี้คือสามารถเปิดเลนส์วายได้ด้วยขณะที่เราถ่ายโหมด Beauty นะคะ แต่สิ่งที่มันเพิ่มเข้ามามันเหมือนกับในวิดีโอกล้องหน้าเลยอะคือมันไม่ใช่การ Beauty ที่จะมา Beauty แค่หน้าอีกต่อไปอีกแล้ว มัน Beauty ไปถึงตัวเลยคือทั้งตัวเลยทั้งหัวทั้งไหล่ทั้งเอว ขายาวเท่าไหร่นะคะ ก็ปรับไปเลยเนี่ยวันนี้คือเพื่อนๆจะได้เห็นแอมในเวอร์ชันที่แบบผอมที่สุดแล้วก็สูงที่สุดเท่าที่ชีวิตนี้จะสามารถเป็นได้นะคะ ก็คือจัดหนักจัดเต็มมากๆ Beauty เป็น Beauty ที่แบบเหนือเวอร์เวอร์นะคะ ไม่คิดว่าจะแบบเหนือขนาดนี้ แล้วก็มีโหมดที่เป็นโหมดกลางคืนนะคะ ซึ่งโหมดกลางคืนเนี่ยด้วยความที่มันมาพร้อมกับกล้องที่เป็นกล้องแบบ 48 ล้านพิกเซลนะ สิ่งที่มันเพิ่มเข้ามาในกล้องตัวนี้ก็คือทำให้มันแบบสามารถถ่ายภาพกลางคืนได้ดีมากขึ้นนะคะ เก็บรายละเอียดของภาพต่างๆ ได้ดีขึ้นนะคะ ทีนี้โหมดการใช้งานอื่น ๆ ที่น่าจะใช้งานกันอีก อันนี้เป็นกล้องวิดีโอนั่นเอง กล้องวิดีโอตัวนี้นะคะ นอกจากการที่เราจะสามารถเปิดโหมด Beauty ได้แล้วนะคะ ปรับความผอมเหมือนที่เราปรับในกล้องหน้าไปแล้วนะคะ เราสามารถถ่ายวิดีโอในโหมดที่เป็นมุมวายได้ด้วยนะคะ แบบใครที่แบบถ่ายวิดีโอมีระยะการถ่ายวิดีโอที่มันใกล้มากจริงๆ เปิดมุมวายก็ช่วยได้นะคะ หรือว่าถ้าใครที่ไปเที่ยวอยากเก็บรายละเอียดด้านหลัง วิวด้านหลังผ่านการถ่ายวิดีโอให้แบบได้ดีที่สุดนะคะ ก็เปิดเป็นมุมวายขณะที่เราถ่ายก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน ทีนี้เราไปดูตัวอย่างภาพถ่ายในโหมดต่างๆ กันบ้างดีกว่าว่าถ่ายรูปออกมาสำหรับเครื่องนี้แล้วเป็นยังไงบ้างค่ะ บุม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 ก็เนี่ยลำโพงมันอยู่ตรงเนี้ยแล้วจะให้ทำยังไงก็นิ้วมันอยู่ตรงเนี้ย <laughs> มันก็ต้องบังนิดนึงนะคะ เสียดายจริงๆลำโพงดังนะคะแต่ว่าเอาไงเดี๋ยวเราเล่นมุมนี้ไหมเราก็ไม่ได้มุมนี้เราปรับนิ้วเราปรับตัวตามคนอื่นเขาเนี่ยก็เล่นมุมนี้แทนนะคะทีนี้เราจะมาทดสอบตัวเครื่องกันแล้วตัวเครื่องตัวนี้มาพร้อมกับสเปคที่เป็น Snapdragon675 RAM 6 ROM 128 นะคะซึ่ง CPU ตัวนี้ แอมไม่เคยได้ลองเล่นเกมใน CPU ตัวนี้เลยนะจริงๆก็อยากรู้เหมือนกันแหละว่ามันเล่นเกมได้ขนาดไหนและก็เสียงเพลงก็เล้าหรือมากแล้วก็เสียงก็ดังมากก็ไม่เข้าใจตัวเองว่าทำไมถึงไม่แบบปิดเสียงไปเลยนะคะปิดไปเลย <laughs> คือลำโพงจะดังอะไรขนาดนั้นสำหรับเครื่องนี้นะคะงงเหมือนกัน ไปถึงไหนออกทะเลไปไกลโพ้นขนาดไหนแล้วก็ไม่รู้เนี่ยกลับมาแอมไม่ค่อยได้ใช้งานเยอะก็เลยวันนี้จะทดสอบเกมเยอะนิดนึงนะคะว่าเล่นเกมแล้วมันเป็นยังไงบ้างสำหรับ CPU ตัวนี้นะคะเริ่มจาก ROV ก่อนเลยอย่างแรกเดี๋ยวขอดูการปรับตั้งค่านิดนึงนะคะอยากเห็นว่ามันปรับตั้งค่าอะไรยังไงได้บ้างเปิด High Frame Rate หมดไปเลยนะคะเปิดไปให้หมดเปิด HD นะคะเปิดอะไรที่สามารถปรับได้อีกนะคะ เปิด frame rate สูงเปิดแล้วนะคะเปิด display สูงสุดทุกอย่างปรับสุดหมดเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราไปลองเล่นเกมกันว่าเล่นเกมแรก ROV เนี่ยเล่นแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะไปดูเลย เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆสำหรับ Vivo V15 Pro เครื่องนี้นะคะที่แอมนำมารีวิวให้เพื่อนๆทุกคนได้ชมกันนะคะโดยรวมแล้วแอมว่ามันตอบโจทย์ทั้งในเรื่องของการใช้งานอย่างเช่นใช้งานพวกแอปพลิเคชันโซเชียลมีเดียดูหนังฟังเพลงต่างๆคือพื้นที่จอมันเยอะเล่นเกมก็ลื่นนะคะแล้วก็ใครที่ชอบการถ่ายรูปชนิดที่ว่าจัดหนักจัดเต็มโดยเฉพาะในเรื่องของความฟุ้งฟิ้งตั้งแต่ใบหน้าไปจนถึงเรือนร่างของเราแล้วแล้วก็เครื่องนี้คือถูกใจในเรื่องของการใช้งานแน่นอนนะคะสุดท้ายนี้ก็คือแบตเตอรี่ของเครื่องนี้ความจุ 3,700 มิลลิแอมป์นะคะก็ใช้งานได้ สบายๆใน 1 วันนั่นเองเนาะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่มีคำถามอะไรเพิ่มเติมสำหรับ Vivo V15 Pro เครื่องนี้นะคะคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลย ยังไงวันนี้นะคะแอมขอตัวลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนแล้วอย่าลืมกด subscribe ให้ช่องของเรานะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ